เดี๋ยวเรานะคะมาหาค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งไปจุดที่สามกันต่อเลยนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ การหาค่าระยะห่างระหว่างจุดค่ะ ซึ่งกล้องที่นำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรม MLM นะคะ จะสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งสองช่องทางนะคะ โดยรูปแบบแรกนะคะ ให้เรากดเปลี่ยนหน้านะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ จากนั้นนะคะกดเมนูที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่สองนะคะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้าที่สามค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ ก็จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะคะ และจุดที่หนึ่งไปจุดที่สามนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็จะจากจุดที่สองนะคะ ไปยังจุดที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกนะคะ จากนั้นนะคะ กดแมสที่ เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองค่ะ และกด MLM ที่ เอฟ สี่ นะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองมาให้เราแล้วนะคะ ซึ่งค่า เอส ดี นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ ค่า เอช ดี นะคะจะเป็นค่าระยะราบนะคะ และค่า วี ดี นะคะจะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาหาค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งไปจุดที่สามกันต่อนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามค่ะ จากนั้นนะคะกด MLM ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สามนะคะ ซึ่งค่า เอส ดี นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ และค่า เอช ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะราบนะคะ ค่า วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาหาค่าระยะห่างระหว่างจุดที่สองไปยังจุดที่สามกันต่อเลยนะคะ ให้เรานะคะกดไปที่ Move เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการถามเรานะคะ ว่าต้องการย้ายจุดใช่หรือไม่ จากนั้นนะคะให้เรากด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเรานะคะ จากนั้นนะคะกด เอ็ม แอล เอ็ม ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุดที่สองไปยังจุดที่สามค่ะ ซึ่งค่า เอส ดี นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ และค่า เอช ดี นะคะจะเป็นค่าระยะราบนะคะ และค่า วี ดี นะคะจะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ หากเรานะคะต้องการบันทึกนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ อาร์ อี ซี เอฟ สอง ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการใช้งานโปรแกรม MLM เบื้องต้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ